แต่ถือว่าเป็นสโมเดอร์ที่เล่นได้ดีมากๆเลยนะคนเนี้ยเขาเล่นไม่ตายเลยเงินเท่าวาลาดอะ เฮ้ย ไอ้นี่แม่งกดพิมพ์อย่างเดียวแล้วไม่ยอมนั่นเลย Bro this server Oh my god what the heck แชทสโมเดอร์ไม่ไม่เล่นแล้ววะ ระหว่างอัลเฟริออสกับสโมเดอร์เลนสุดให้อาเฟเออแต่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพูดอย่างนั้นจริงอ่ะมันก็น่าจะเป็น แล้วก็ซับ แบนมาสเตอร์ยีวะแบนมีติน
I return to my training.
เออก็ได้เดี๋ยวเพื่อนแบกเดี๋ยวเพื่อนแบก Dead Man ไม่ไม่อันเนี้ยคือ Elo Hell ครับ Elo ดีๆหน่อยอ่ะมันมันแลกอยู่แล้ว support มันพร้อมจะเลือกก่อนอยู่แล้วมันอยากชนะอันนี้คือแบบว่านึกว่ามันงุนกินตั้งแต่เริ่มแล้วอันดับแรกมันน่าจะแพ้มาอันดับที่สองคือมันไม่ได้เล่น support คุณมีสองอย่างแล้วใครจะขอแลกมันก็แบบไม่เดี๋ยวกู support แบก
Top tier หนึ่งด้วยครับ
คือมังกรมันเป็นตัว poke ที่แบบไอ้ท่าโยน slow ไอ้ท่า W อ่ะมันมันเกรียนแตกมากแล้ว slow ไม่พอตัวเองมีกด E บินได้อีกข้ามหุบเขาได้อีกแล้วมันบินเร็วด้วยไง
พี่คิดยังไงกับคนที่ดื่มชาไม่ใส่หลอด
ดื่มชาไม่ใส่หลอดเหรอถือว่าเป็นคนที่แบบแอบผู้ดีเกินไปนะเรียกว่าแบบลืมกำพืชอันนี้ลืมกำพืชดื่มชาต้องใส่หลอดเลยอะไรของมึงเนี่ย
ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้แพลตฟอร์ม Twitch ไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์หรือว่าเป็นคนดูเนี่ยว่ารายได้จากโฆษณาของพวกเขาเนี่ยลดลงอย่างมาก อย่างเช่นพี่คนนี้นะครับโฆษณาเนี่ยถึงวันละ หมื่น ดอลลาร์ ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ สองพัน หรือพี่คนนี้ที่บอกว่าเมื่อก่อนทำได้ประมาณสัก สองถึงสามร้อย ดอลตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึง สิบห้า ดอลจนมีคนตั้งชื่อให้กับเหตุการณ์นี้ว่า Twitch Adpocalypse นะครับ
เดี๋ยวมานั่งฟังใหม่ ที่เป็นป้าไม่ไม่ได้อยู่ได้ด้วย ad มาตั้งแต่แรกแล้วก็เลยไม่รู้สึกอะไรเลย สำหรับช่องเรามันอยู่มาด้วยแบบว่าช่องแชท sub ช่องแชท bit อะไรเงี้ย ไอ้แต่เดนนี่เข้าปั้นนี่ปั่นปั่นนี่มันแบบ มัน top bit นะเว้ย เนี่ยแชทพอพี่ไม่ได้แบนสโมเดอร์นะสโมเดอร์สโมเดอร์บนแม่งโผล่มาทันทีอะและแม่งโผล่มาทีมไหนรู้ป่ะทีมพี่ ดูดิ แม่งสโมเดอร์บนแม่งมาอีกแล้วพี่โคตรเกลียดสโมเดอร์บนเลย มันเหมือนจะแบกแต่แม่งก็ไม่แบกสักรอบอะ เสียดายสมัยไม่ทัน มันมันฟาร์มไวว่ะมันฟาร์มไวว่ะคาฟิกอะ ในช่วงแรกในช่วงแรก ปล่อยไปก่อน อ้าวตายว่ะพี่คิวมันเริ่มบูมันน่าจะไปจบบนแบบว่าไปไปไปฟาร์มบนอีกรอบแล้วก็เอาแอบเอากราฟอะไรเงี้ย เราก็เอามังกรแม่งเลย แล้วก็ไปเวทกัน อุ้ย อุ้ยเฮีย แล้วกูพอยมาตรงนี้แล้วไอ้เฮียที่ได้เดินมาด้วยกันใครได้เดินมาหลบตรงนี้เฮีย โอ้ ยไปยืนแอบในพุ่มแล้วมีหวาดตัวเองก็ไม่รู้ แล้วเราไม่รู้มันไปทางไหนด้วยเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ตอนแรกมันอยู่กลาง ไม่มันเลือดน้อยจริงแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่กับพี่อะแล้วพี่ช่วยบางมันไม่ isolate ไงมันไม่ isolate ใช่ป่ะแล้วไม่อยู่ด้วยกันอะมันตายแน่นอนคาซิงเมื่อกี้มันเลือกไปยืนอยู่ในพุ่มคนเดียวแล้วก็ warp ซึ่งมันจะ warp อยู่แล้วอะแล้วมันโดน gank แล้วมันก็แบบ ติ๊กกูแบบ <coughs> เลนบนก็แบบเขาก็ฟาร์มเรื่อยๆพี่ก็ไม่รู้จะเรียกเขามาช่วยกลับได้ยังไงแต่น่าเสียกลับแล้วปล่อยกลับเถอะ พยายามมังกรให้มากที่สุดอะสโมเดอร์สำคัญสุดคือมังกรมันก็ทำให้สโมเดอร์ยื้อเวลาแล้วก็มีใช้ได้ แต่ได้พี่กำลังคิดอยู่เมื่อกี้หน้าเอาบลูก่อนเปล่าวะ
มีข่าวลือว่า Riot Games กำลังเดินมายิงช่อง จีซัส วิครูที่ทำการตั้งแทร็กอาร์เคนเพื่อปล่อยดรอปแจกการ์ดบี้ไปทั่วโลกทำสมดุลเสียจริงไหมครับ
เออว่ะกูจะโดนเปล่าวะถือว่าเป็นสโมเดอร์ที่เล่นได้ดีมากๆเลยนะคนเนี้ยเขาเล่นไม่ตายเลยเล่นไม่ตายแล้ววาลาดฆ่าไม่ได้แล้วแม่งก็โดนไปเรื่อยๆแล้วแม่งแบบฟาร์มแบบ เงินเท่าวาลาดอะ แต่ละมันโหดอยู่วะ เฮียตีคูดาวสัตว์เอ้ย ไม่น่าไม่น่าน่าโยนใส่เลสมันว่ะระยะแม่งเปเลยว่ะเมื่อกี้ เฮียกิ้งก่าเผา เลนบนไปถึงนู่นเลยเหรอวะ โอ้พอยต์
ตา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 
Why I have to help him, man? Bro, just run. You cannot help him. อุ้ย thank you ลาลูมาคนลาลูมาด้วยครับสี่สิบ gift sub ทุกคนช่วยแท็กลาลูมาหน่อยขอบคุณลาลูมาด้วยครับเพื่อคุณจริงขอบคุณจริง โอ้ my god ได้หมดเลย
แจกซับฝรั่งให้รู้จักสตรีมเมอร์ แอล โอ แอล โนหนึ่ง
มันยิงแรงจังวะ ถ้าพี่ค่ายนะไม่ได้อ่ะ โคตรเซ็งเลย แม่งมันมีแบบมุดแบบมันมุดค่ามันไม่ได้มุดค่าสโมเดอร์อะ แม่งมุดค่าพี่เมื่อกี้ เออของมันนำพี่ไปแล้วอ่ะพี่ไม่ได้ฆ่าใครเลยอ่ะโอ้ได้ฆ่าอยู่นี่วะ โอ้แย่ยิ่งแย่หนักกว่าเดิมอีก วิกเตอร์ อีสโมเดอร์อย่างนี้กูบอกไปตายเลยอีกแล้วคนเดียว เหมือนจะแบกแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีสโมเดอร์บอกเลย คือพี่รอเซรีเลยเมื่อกี้เฮ้ยเซรีก็ไม่ตาย เอ๊ะ โอเค โอเค แบก แบกที please แบกที please
กสิกรติ้งสามพัน
คือฝั่งนู้นมันก็ไม่ได้แบบมีแทงอะไรอะ ตำแหน่งไม่ดีมั้งตอนที่พี่เข้าไปสู้แต่ละครั้งมันตำแหน่งแบบ มันต้องเข้าไปยิงอะ มีอันตีนี่ งงไหมแชทพี่งง คือตะเกียมันสามารถกด อันติแล้วไปอยู่ตรงตรงคีปได้ไม่โดนไอโซเลตอะ เฮ้ย ไอ้นี่แม่งกดพิมพ์อย่างเดียวเราไม่ยอมนั่นเลย Bro this server Oh my god what the heck อะไรวะเนี่ย แม่งบ่นไอ้นั่นแม่งบ่นว่าทำไมไม่มาออไอ้ไอ้ไอ้ดีแม่งก็ด่ากลับไอ้นั่นแม่งก็เลยยืนนิ่ง ของดีเวียดนามเนี่ยแม่งแบบหยุดยั้งไม่ได้จริงที่เอดีก็ไปแต่เลนล่างมันก็ต้องทำเวฟ
Your team has destroyed an inhibitor.
แชทสโมเดอร์ไม่ไม่เล่นแล้ววะ มันมันชนะยากจังเลยวะ เออมันจะแบบว่าข้าไม่เจ้าชนะหรอก takluz แม่งเล็งแบบเล็งมาเอาพี่ก่อนเลยแล้วมาหามังกรด้วย เอาที่โอ้โหไม่ไหว ทำไมไม่มีสโมเดอร์เล่นด้วยวะ ไอ้เหี้ย จะชนะสักเกมหนึ่งมันไม่ได้เลยหรือไงวะแม่งเอ้ยเฮ้ยสโมเดอร์แม่งมันออกสโมเดอร์มันออกเหมือนมันทะเลาะกับไอ้ไอ้ไคสะหรือมันอาจจะไม่ทะเลาะแล้วมันหลุดไปแล้ว มันไม่ได้แพ้เลยเว้ยมันไม่ได้มีอะไรแพ้เลย
A summoner has disconnected.
เนี่ยมันเข้ามาแล้วมันกดออกอ่ะ
Your turret has been destroyed.
ศูนย์เจ็ดครับไม่ได้ไม่ได้ฆ่าเลย โอ้โหเมื่อกี้มีสโมเดอร์แม่งเป่าแบบเป่ามาตายหมดอะ สาระพยายามจะแบกสุดๆแล้ววะ อ๋อสาระมันมันพยายามแบกอยู่เว้ย ขอสุดท้ายวะ สี่คน เฮ้ยถอยทำไมวะ มึงต้องมึงโอ้โหไอ้เหี้ยคือแม่งแบบเซิร์ฟเหี้ยนี่แม่งของแท้เลยอะคือแม่งถอยแล้วพอแบบว่าไอ้สาระเบิดจะฆ่าได้แม่งกลับมาจากกลับมาตายอีกคนไอ้คือเกมมันต้องไปสุดแล้วเว้ยแล้วแม่งถอย ฆ่าแม่งยากยาก นี่เหรอนี่คือนี่คือเซิร์ฟเวียดนามโดยเฉลี่ยเหรอโอ้โหว่าอีโลเฮลปุ๊บแม่งหนักเลยอะ อีโลเฮลในเวียดนามนี่แม่งยิ่งกว่าแบบคุกในไทยแบบ ยิ่งกว่าแบบอัสคาบันเวอร์ชั่นแบบ worse อะ
มีสาวฝรั่งมาบอกว่า แฟนฉันบอกว่าคุณจะดูดีกว่านี้ถ้าหัวโล้น พี่คิดว่าไงอันนี้ผมไม่ปั่น
ฝรั่งที่อะไร คือพี่ทำ damage เยอะนะเว้ยแต่มันแค่ไม่ได้ฆ่าเลยอะ ยิงแบบยิงยิงแม่งแบบหลายนัดมากๆอะ ตายอีกแล้ว โอ้ยก็กูตายอีกแล้ว โอ้ยมันยากเหลือเกินเมื่อกี้แบบมันมันโค้งไปไงแม่งก็แบบว่า ไม่มีภาพใกล้เคียงอะเมื่อกี้ เอาหนูมันเดินเข้ามาแบบโดนสโมเดอร์เป่าแบบด้วยมหามังกรเข้าไปแบบอื้อหือ มันเผาเป็นแบบโคตรแรงมันเผาเป็นแบบความเสียหายจริง เอาแบบร้อยยี่สิบห้า โคตรแรง เอาว่าถ้าชนะตอนนี้ชนะได้ชนะได้ทุกเกมไหม ที่ไม่ได้แบกเลย ขอร้องอะ อ๋อ มหามังกรตัวที่สองตัวที่สาม เราได้อินทีหนึ่งมาฟรีๆอินทีสองอินทีเรากำลังจะเกิดแล้วแต่ว่าเราไม่เหลือป้อมแล้วดิตุ๋ยบ้านเราได้อะ ยอมหรอกเว้ย กูชนะ อยู่มีติด เฮ้ย ช่วยด้วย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 ช่วยมันตีป้อม มันตีป้อมจบเหรอ ไปเลยไปเลยกูเดฟเอง ไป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  เฮ้ย เป็ดเชือกหนาตัดเป็ดเชือกหนา พวกนี้มันเล่นสกปรกเหรอ มันสกปรกพวกเราอะ เป็นยามเฝ้าบ้านเลยกูทีนี้ ไอ้เซรีไม่โผล่เลย
ฮัลโหล
ไอ้แทนแทนมาช่วยพี่เร็ว
ช่วยอะไรล่ะพี่ พี่เน็ตผมบินผมทำไงดีอะช่วยผมด้วยสิ อันนี้ผมคุยกับใครเนี่ยพี่
เฮ้ยเป็นมันตึงแบบตึงสัตว์เลยอะ
อ๋อผมนึกว่าคุยกับกำแพงอยู่ หามาหลายเดือนพี่ก็
ตี ห้าห้า easy สี่ vs ห้าห้าห้า เชื่อไม่ชนะ โอ้โหแถมได้แถมได้นี่อีกแถมได้รางวัลคนเก่งอีก คุ้มครองการเติมอัตโนมัติ report แม่งก่อนเลย ผมเป็นทุกอันนะ เอ เอฟ เค Actor สาม เอ เห็นป่ะพี่ damage พี่เยอะแต่พี่ได้ kill น้อย
พี่กิฟเริ่มมีสายข่าวดังๆเริ่มลงละ
อุ้ย top laner who's double world champion is set to join Hanwha Life Esport พี่เจซุดไม่อยู่แล้ววะพี่เจ
หรอ
เอาเดี๋ยวเอาเสื้อซุดมาเผาเลยเอาเสื้อซุดที่วันมาเผาเลย Oh my god Sus my friend Sus.